สวัสดีครับ มาชม
ตังตังกินนมตังกินนมแล้ว
คู่ต่อไปนะครับ
ทูจ้าทูจ้า
น่าจะเป็น
พันหรือเปล่าดูด้วยนะแบงค์พันหรือเปล่า
เหลี่ยมสองสอง เมื่อกี้แอดมิน พิมพ์ผิดนะครับนึกว่าตะกร้อเดียว น่าจะเป็นสองสองหยองจับคู่กับ
หยองแรกข้ามหัว
โมกะเลียง
หยองแรกข้ามหัวท๊อบจันทร์ครับ ไม่ใช่โมโม
ฝั่งนู้นจะเป็นกระติบน้อยพระรามสองจับคู่กับพี่ท๊อบจันทบุรีแลกข้ามหัวระหว่างโมกะเลียงกับ ท๊อบจันทร์นะครับ เกมสิบสองไม่มีดิว ข้ามหัวแปรเสิร์ฟได้ทุกคน ทักทายทุกๆท่านนะครับอ่านคอมเมนต์ใครไม่ทัน ก็ขออภัยเกมเพิ่งเริ่ม หยองนำอยู่หนึ่งต่อศูนย์ พี่ท๊อบจันทร์หัวตีมาติดเกี่ยวโมโมเกี่ยวไม่อยู่ครับ
ไม่ได้อ่านขี่เขานะแต่ครั้ง
สวัสดีครับแอดมิน สวัสดีครับพี่สมคิด สมคิดหรือ
สมคิดบอลไกล
สมคิดบอลไก่ สวัสดีพี่ ปิยวัฒน์ ทักทายพี่จักรพงษ์ภักดีทักทายนายปกป้อง
ไม่เมโคเลยนะ พอจะไม่รายการพอจะไม่โคน้องก็เปลี่ยนเหรียญไป
กูนี้ชิงเงินรางวัลอยู่ที่ สี่พัน บาทนะครับ
โอเคได้มาตรฐานนะไม่ต้องไปกดมันนะกดขึ้นบนเลย
หยองเสิร์ฟออกไป
มาตรฐาน
กระติบน้อยเสิร์ฟมาโยง โมเปิดหัวหยองเปิดยกหัวเข้าไปโมตีลงไปเรียบร้อยดีครับตี ไปข้างหลังของพี่ท๊อบจันทร์ แต้มหยองยังนำอยู่หนึ่งต่อศูนย์ ทักทายนิ่มสมตัวนะครับ ทักทายต้นน้ำหมขี้เล็ก อ่านคอมเมนต์ใครไม่ทันก็ขออภัย เป็นเหลี่ยมแรกข้ามหัวแปรระหว่างพี่ท๊อบจันทร์กับโมกะเหลี่ยงนะครับฝั่งนู้นจะเป็นพี่กระติบน้อยพระรามสองยกให้ฝั่งนี้จะเป็นหยองพม่ายกให้โมกะเหลี่ยง เสือไปพี่ท๊อบจันทร์เปิดหัวกระติบน้อยยกเข้ามาพี่ท๊อบจันทร์ตีหัวลงไปเรียบร้อยดี ทีมงานตกปลาโคราชชมรมไก่ชนโคราชหยองใส หยองยาวๆอดิศักดิ์ทักทายนะครับพี่อดิศักดิ์เป้คนเดิมพี่เป้สาธร โมตีลงไปเรียบร้อยดีครับ ดีครับ แอดพี่แจ้ไปไหนครับ ไม่ได้ไปไหนครับแอดมินกับแจ้นั่งอยู่นี่แหละครับ พัก แอดมินกับแจ้นั่งพักครับ
ไปครับมา
ศูนย์ต่อสี่ กระเต็มน้อยเสือมาโมเปิดหยองยกอ้าวยกล้นไปอีกนิดไม่เกี่ยวหลังเท้ายกเข้ามาพี่ท๊อบจันทร์ตีหัวหยอดไม่ข้ามครับ ทักทายพี่ธนาธนา ทักทายพี่น้ำ สลัม
ไม่เอานะแต่ก่อนไม่เอาสักบาทเดี๋ยวนี้เอาหมด
ทักทายทุกทุกท่านนะครับ พี่อดิศักดิ์สู้หยองยากครับแอดมินไก่แจ้เมาฮ่าฮ่าเมาแล้วครับแค่สองกระป๋องเอง พี่อภิเชษฐ์ศรีดินไทย สี่เออเป็นห้าต่อศูนย์แล้วครับหยองเสือไป
บอกบอกอภิเชษด้วยบอกสทอภิเชษด้วยบอก ตอนกลับมาส่งค่ารถเทพโยด้วยหมดแน่นอนบอก
<laughs> แอดมินไก่แจ้บอกพี่อภิเชษนะครับตอนกลับก็ส่งค่ารถเทพโยด้วยนะครับ น่าจะบดเหลือแต่เกิบ ตอนนี้เทพโยก็ไปเดินสายหรือว่าไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับจังหวัดอุดรธานี พี่แจ้ไปไหนครับพี่แจ้นั่งอยู่นี่ครับพี่ธนาธนา เมาแล้วพี่ไก่แจ้
โมพื้นมึงเป็นปัญหามากเลย
มาชมเกมกันต่อครับ แต้ม กระติบน้อยตามอยู่ศูนย์หก โมเปิดหัวหยองยกหัวเข้าไปล้นไปเอ้า พี่กระติบน้อยเกี่ยวได้พี่ท๊อบจันทร์หยองยังเกี่ยวหัวได้ยกเข้าไปอีกโมตีหัวลงไปเรียบร้อยดีครับ
เยี่ยเมเมโมใครดีกว่า เมดีกว่าเห็นได้โมบอกว่าไม่เชื่อ
หกต่อศูนย์หยองเสือไป ท๊อบจันทร์เปิดหัว กระติบน้อยยกเข้ามาท๊อบจันทร์ตีหัวโมเกี่ยวได้หยองยกหัวเข้าไปโมตีหัวเกี่ยวรองเท้าเอ้ายังอยู่ครับแก้ตีหัวมาหยอง หยองเปิดยกหัวเข้าไปโมกระเลียงตียังอยู่ครับ ท๊อบจันทร์แก้มาหยอง ลูกสองลูกสามโมกระเลียงตีไปเรียบร้อยดีครับ แต้ม หนีไปเป็นเจ็ดต่อศูนย์ครับ เจ็ดต่อศูนย์หยองเสือไป พี่ท๊อบจันทร์เปิดหัว กระติบน้อยยกมาท๊อบจันทร์ตีหัวเกี่ยวหลังเท้าไม่อยู่ครับหยอง น้องน้ำปั้นกะน้องต้นปาล์มฝั่งนั้นชงล้นอย่างเดียวเลย ทักทายพี่ปิญญาทักทายพี่ อะไรนี่ภาษาอังกฤษผมอ่านไม่ออกก็ขออภัยด้วยนะครับ อะไรก็ยอมทักทายครับ พี่มนตรีชิงกี่เค ชิง สี่พัน บาทนะครับ ติ๊บน้อยยกมาพี่ท๊อบจันทร์ตีหัวลงไปหยองเกี่ยวหลังเท้ายกหัวเข้าไปโมกระเลียงโอ้โห ตีง่ายไหมครับพี่ท๊อบจันทร์ตีลงไป ลูกเสียครับลูกลงพื้นแล้ว แต้มยังตามหลังอยู่ศูนย์ต่อเจ็ดนะครับ หยองเปิดหัวเข้าไป โมกตีหยอดกระติบน้อยเกี่ยวรองเท้ายกเข้ามาพี่ท๊อปจันทร์ทำไงตีหัวฝังลงไปเรียบร้อยดี ทักทายพี่แจ้อ้วนนะครับค่ายหมูป่าแสนดีมาแล้วทักทายเสียกายยังไม่นอนอยู่เหลือเสียกาย แมวใหญ่กลางป่าดงผู้ปีศาจชนะหรือแพ้ครับ เสมอกันครับออกกันคนละเซต ระหว่าง โมกับปีศาจ พี่เหลือปีศาจกับ กะลาพม่านะครับ ออกกันคนละเซต สองต่อเจ็ดเสือมาโมเปิดหัวหยองยกหัวโมตีหัวลงไปติดเกี่ยวซ้ายกระติบน้อยกระติบน้อยยกมาพี่ท๊อปจันทร์ตีหยอดเอ้าเอ้ายังเอ้าโหโมเตะอัดปากตัวเองครับ หยองเกี่ยวหลังเท้า หยองเกี่ยวหลังเท้าแล้วไอ้โมก็ ยกขึ้นมาตีปากตัวเอง โมตีหัวลงไปเรียบร้อยดี
เดฟเดฟคู่นู้นมันพุธอ่ะเจอเลยนะ
กะลากลับแล้วเหรอครับกลับแล้วครับน่าจะกลับแล้วนะครับกะลา
ให้นะ
กับเจ้ายักษ์พม่าหรือว่าค่ายพม่าอมรชัยศรีก็น่าจะกลับแล้วนะครับ
พี่ติ๊บ พี่ติ๊บ ขอพี่ติ๊บไอ้น้ำตาลอยแก้วสิบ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 ปุกพี่พี่ท็อปลังหนึ่งเมย์แบงค์
สามต่อเจ็ด กระติบน้อยเสือมา หยองยกหัวเข้าไปยกหล่นแล้วครับลูกนี้ฝั่งนู้นไม่มีใครรับ ทักทายทุกทุกท่านนะครับสองร้อยยี่สิบสี่ท่านฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินไก่แจ้ด้วยนะครับ โอ้โหลูกนี้พี่ท๊อปจันทร์ตีหัวออกครับลูกนี้ กลายเป็นแต้มของหยองพม่า นำแปดต่อสาม หยองเสือไป ท๊อปจันทร์เปิดหัวกระติบน้อยยกเข้ามาพี่ท๊อปจันทร์ทำไมตียอดโมเกี่ยวซ้ายหยองยกหัวยกโมตีหัวลงไปเรียบร้อยดีครับ
ไม่ใช่
ทักทายทุกๆท่านนะครับพี่กิต กิตติศักดิ์ มอง พ่อแก้วพี่ปลายฝนเทวดาตนรก ทักทายทุกๆท่านนะครับอ่านคอมเมนต์ใครไม่ทันก็ขออภัย
นี่พี่วินลงรายการเรียบร้อยนะพี่วินพี่วินลงรายการแล้วนะ
แต้มสามต่อเก้าครับกระติบน้อยเสือมา
ไม่ใช่บอก
หยองหยองยกหัวเข้าไปโมตีหัวฝังลงไปเรียบร้อยดี
ก่อนพรุ่งนี้เตะเรียบร้อยแล้ว เสิร์ฟเซตเดียวเลยคือแปรก็ได้ฟรีก็ได้
แต้มเป็นหยองพม่านำอยู่เก้าต่อสามนะครับ ทักทายพี่ปัญญาแสนล่า
จะเสิร์ฟอะไรก็ได้
หยองเสือไปตัดขวา กระติบน้อยยกเข้ามา หล้นแล้วหยองยกมา โมตีลงไปเรียบร้อยดี
เห็นไหมเห็นไหมเข้าเหลี่ยมมาวินแล้ว
โคตรเหลี่ยม
พี่มนตรีสองแปดเจ็ดแล้ว
นี่ฝั่งนี้
หยองเสือไปกระติบน้อย ยก พี่ท๊อบจันทร์ตีหัวลงไปตีเจียวโมอ้าวข้ามไป
พรุ่งนี้ใส่รองเท้านะผมบอกว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้ผมใส่รองเท้านะ
เป็นแต้มของ
เตะไม่ไหวเว้ย
หยองพม่านะครับอีกเม็ดเดียวเกม
ใส่รองเท้ามันยืดพี่มันกัดมันลงของรองเท้าถ้าใส่รองเท้าไม่ยืดมันแน่นไงที่มันมันยืด
สิบเอ็ดต่อสามนะครับขาดมากๆครับเกมนี้ หยองเสิร์ฟตัดขวาไปกระติบน้อยยกเข้ามาพี่ท๊อบจันทร์ตีหัวหยอดโมเกี่ยวได้โมตั้งไว้ตีหัวฝังลงไปเรียบร้อยดีครับ เกมสิบสองต่อสามนะครับเป็นหยองพม่าชนะไปนะครับ เหลี่ยมแรกข้ามหัวแปรระหว่างโมกะเลียงกับพี่ท๊อบจันทร์
เล่นไปเล่นไป ห้าร้อยสามร้อยเล่นไปเด่นก็